มานี่นะครับเราก็ใส่ท้ายสั้นเสร็จแล้วนะฮะ ไหนตากล้องอยู่ไหนวะตากล้องมาดูแถวนี้ อันนี้ก็ใส่กิ๊บล็อกอยู่นะเราประกอบเสร็จหมดละนะ ตัวท้ายสั้นพับได้จากทางเรานะครับแต่ว่าคันนี้ใส่กับ CB 650R ตัวน้อง E Clutch นะครับ นี่คันนี้ก็เราก็กำลังจะใส่แบตเข้าไปเพราะเราประกอบเสร็จหมดแล้วตอนนี้ คลิปนี้ก็เรียวๆอีกแล้วนะฮะ เราดูนะ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เป็นท้ายสั้นปี 24 นะครับ ตรงรุ่นน้อง E Clutch นะ Clutch นะที่เราลงเพราะว่าคันนี้เป็น CB นะเป็น Naked คันแรกของช่องนะครับเป็นคันแรกในช่องเลยนะส่วนใหญ่ในช่องเรามีแต่สปอร์ตนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวท้ายสั้นที่เราประกอบไปนะครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง fitting เข้าทุกจุดนะครับเป๊ะจุดเดิมนะครับ นะพับได้ก็นี่เลย นะมันแน่นมากนะครับแล้วก็เวลาเราดึงนะฮะ แน่นสุดๆนะครับเพราะตัวนี้เรารับประกัน1ปีแล้วก็ใช้ได้จริงถึง5ปีนะครับนะแล้วเดี๋ยวจะมีไฟอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟ2ป้ายอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินสายไฟก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาชมอีกทีนึงครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยว่าไฟเลี้ยวจะมองเห็นไหมในช่วงเวลากลางวันบ่ายๆเย็นๆนะครับผมนะเสร็จกันไปแล้วนะครับกับเจ้า Honda CB 650R ปี 2024 น้อง All New นะครับนะคันนี้รอบที่แล้วนะครับออกมาวันแรกใส่การ์ดหม้อน้ำนะครับนะการ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นนะครับเจนใหม่ล่าสุดนะครับใครที่เห็นอยู่ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับตรงรุ่น 650R CB และ CBR ตัวนี้จะเป็นน้อง E Clutch นะ Clutch ถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้มาใส่ท้ายสั้นพับได้นะครับจากทางเรานะครับผมนะตัวนี้เรารับประกัน1ปีนะครับใช้ได้จริง5ปีนะฮะพับได้นะครับแล้วก็นี้เป็นไฟ2ป้ายนะครับ นะไฟ2ป้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ LED นะครับถามว่าสว่างไหมก็อันนี้ก็บรรยากาศช่วงบ่ายๆเย็นๆนะฮะ ยังมองเห็นนะครับนะ อยู่ไกลๆก็ยังเห็นได้ชัดนะครับแต่ถ้ากลางคืนก็จะส่องทั้งล้อหลังเลยนะครับบอกเลยว่าสว่างมากๆนะฮะ นี่เราพับก็พับเข้าไปได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ปุ๊บเราก็กางมานะครับแต่มันแน่นมากแน่นมากนะครับตัวนี้ก็ สวยเลยกับเจ้าน้อง E-Clutch นะครับน้อง All New ตัว CB แล้วเป็นคันแรกในช่องนะครับที่เป็น CB Naked นะครับเพราะว่าปกติในช่องเรามีแต่สายสปอร์ตนะฮะก็ฝากไว้ให้ชมกับเจ้า Naked ด้วยเผื่อใครแบบว่ามี Naked แล้วเผื่อเป็นแนวทางครับแต่ว่าคันนี้ก็จะมีเติมเรื่อยๆแล้วก็รอชมว่าเขาจะใส่อะไรนะครับนะวันนี้ก็ฝากเท่านี้ใครอยากได้ท้ายสั้นของแต่งจุกจิกคาร์บอนก็ทักเพจได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ด้านล่าง description นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ